นั่งนั่งดีๆนั่งดีๆกันเดี๋ยวกัน บ่เอาเดี๋ยวเนี่ย บ่เอาถ้าบ่ นั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะ
มันถึงไม่ยอมนั่งเลยโมเดลเนี่ยนะ
นั่งนั่งดีๆนั่งดีๆ อ้าว นั่งตรงๆอ่ะกลับจับเข่าไว้จับเข่าไว้ โอ้แม่กลัวแอวน้องหัก
เออมันถึงเป็นท่าละอ่อนเนาะแม่เออ
นะ
มันอ๋อถ้ามันบ่าเอามือเต้านี่อันตราย
อืม
บ่บ่ฮื้ออมบ่ฮื้ออมเอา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  สกปรกลูกบ่เอาอันนั้นบ่เอาบ่อมบ่อมเป่าบ่ฮื้ออมนะ
อืม <laughs> นี่เกือกมันเนี่ยมามาเอามา มันมีแห้นผืนน้อยๆไง ใส่สบาย